ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้กับรายการ ThecasegamingleoYT นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มามาขอโทษมาขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้ cast เกมไม่ได้ลงวิดีโอเลยเลยนะฮะ มีคุณแม่ของอนุญาตนะแค่วันเดียว พอผมสอบเสร็จผมจะอัดวิดีโอนะ อันนี้ผมติดสอบผมอัดวิดีโอไม่ได้เลยฮะ ไม่ได้เลยฮะมันต้องอ่านหนังสืออ่านอะไรเยอะแยะมากอะเพื่อนผมโอ้โหอ่านแค่ หน้าสี่หน้าห้าหน้าจบแล้วผม ยี่สิบกว่าหน้า ผมจะเป็นลม <sighs> โอเคนะฮะ โอเคนะถ้าชอบเออก็ไม่มีอะไรมากนะถ้าชอบคลิปนี้ถึงถ้าไลค์นะคลิปนี้ถึงห้าสิบไลค์ ผมจะ วันเสาร์ วันเสาร์เนี่ยวันเสาร์นี้ผมจะทำคลิปวิดีโอสามคลิปติดต่อกัน คืออันหนึ่งผมทำคลิปปุ๊บผมจะเว้นระยะเวลาไปประมาณหนึ่งนาทีผมก็อัดต่อ ทำงี้ไปสามอันนะ โอเคนะฮะผมขอก็ขอท้าต่อด้วยนะครับคือ พี่เต้ เอ็กซ์ เอ็น Fire สวัสดีออฟฮีโร่ทีวี และพี่เกมเมอร์โกทีวีนะ พี่สามคนนี้คือผมที่คือพี่ผมชื่นชอบมาก cast เกมผมชอบมากผมกดติดตามกดไลค์หมด นะ คลิปที่พี่เขาลงมาฉันจะพี่เต้เซนไฟเยอร์ลงคลิปวันนี้ผมกดไลค์หมดแล้วเออ นะครับก็ไม่มีอะไรมาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค นะครับไม่มีอะไรมากก็วันนี้ ขออภัยนะครับสำหรับสำ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ